สวัสดีครับ จะมาสาธิตตัวจับสกิดสามหน้าครับ จับสกิดสามหน้าไทย ตัวนี้มันจะจับได้ตั้งแต่สกิดหน้าเดียว ทั้งลูกขาวหรือว่าลูกใสก็จับได้ แล้วก็มีพิเศษจับได้สามหน้าด้วย ลองเทสดูก่อนนะครับ นี่เครื่องสกิดสามหน้าไทย ถ้า6มันก็จะสั่นรัวๆอย่างนี้นะครับ มันจะติดเฉพาะ6กับ5กับ3ถ้า5ก็จะสั่นยาวครั้งเดียวครับ นี่นะครับสั่นยาวครั้งเดียว แต่ถ้าเป็น3ก็จะสั่น2ครั้งนะครับ สังเกตที่ไฟนะครับ ทีนี้เรามาลองตัวจับนะครับ การใช้งานก็ตัวนี้เป็นตัวจับหางม่วงครับ การใช้งานก็เปิดขึ้นอย่างนี้ก็จับได้เลยครับ สวิตช์3แจ็คนี้จะอยู่ด้านบนนะครับ ตัวนี้หางม่วงนะครับ ลองจับเลยนะครับ สังเกตไฟตัวนี้ครับ มันจะกระพริบเพราะว่ามันจะสั่น นี่คือ6ครับแต่ถ้า5มันจะครั้งเดียว จะสั่นครั้งเดียว นี่ครับ ดับครั้งเดียว ถ้าเป็น3ก็จะดับดูไฟอาจจะ2ครั้ง นี่ครับ นี่ครับ2ครั้ง อย่างนี้นะครับ จบคลิปแค่นี้นะครับ